สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่ออะไรครับ
ผมชื่อออกัสครับ
ออกัสวันนี้จะไปไหนกันครับ
จะไปออกทะเลครับ
ไปทำอะไรที่ทะเลครับ
ตกปลาครับ
ตกปลานะครับฝากติดตาม ผลงานด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับออกัส ลูกไตคิงครับ
มองกวกไป
ไตคิงคนเดิมครับ
คืนดังควักเลยอ้าวตายตายตาย
โอเคบาย ครับ บรรยากาศยามเช้า เรือ ติด ครับ หมายแรกแล้วนะครับ น้องออกัสก็กำลังจะพาเรือเข้า หมายแรกใช่ไหมน้องออกัส ครับ หมายนี้เราไปทำอะไร หมายนี้เราไปทำอะไร
ตกปลาครับ
ส่งลูกปลา ไต่กัดกำลังจะพาเราไปส่งลูกปลาครับ มีสมาชิก
ตกปลาเหยื่อ
ตกปลาเหยื่อ ทำไมเลยตกปลาอะไรครับ
ตกปลาเหยื่อครับ
ปลาเหยื่อนะครับ มีสมาชิก นักตกปลากำลังหาเหยื่ออยู่ครับ พระอาทิตย์อ่อนๆนะครับเช้านี้ มีลมเล็กน้อย ถึงปานกลาง แต่กัดสู้ๆไหม
ฮะ
สู้ๆไหม
สู้ๆครับ
สู้ๆทำแบบไหนก่อนสู้ๆโอเคครับ
สู้ๆ
ฮะ ทำไม ติด
แล้วหมอปิดอีกแล้ว
จะพอติด
จะหมอเรือกินครับ
ตั้งไว้ตรงนี้ได้ก็ได้เอามาตั้งนี่ ไอ้จริงเราก็สุกลูกปลายครับ นู่นครับลังเขียวลังเขียวบามอนให้เป็นลูกมือครับวันนี้
จับแล้ว
เป็นลูกมือไอ้คิงไปก่อนนะวันนี้นะ เต็มพ่วงสักพ่วงดิพี่กิ้ง
มันเป็นไงอะไร
เอ้ย
หมดแล้วบ่
มันเนี่ยไม่
หมดแล้ว เลย
เหมือนเปลี่ยนลมเปลี่ยนลาว
โอ้ย
3-4 ตัวครับ3-4 ตัวนะครับลังเขียวลังเขียวมอนนั้นตัวนั้นรุดแล้ว ปลาเหยื่อนะครับปลาเหยื่อนะครับ
ไปเหยื่อวันนี้จริง
แต่เช้าเลยอ่ะ ตะวันออก
โอ้ครับเป็นพวงเลยนะครับนี่ครับ เขาเรียกปลาหลังเขียวหรือว่าปลาอะไรอีกเฉยหนึ่งสมันนะ
มัน
สมันนะครับ
มันแล้วครับมันแล้ว
มันแล้ว
เคได้แล้ว
นี่ครับ ตอนนี้ได้เหยื่อแล้วไตคิงของเราก็กำลังจะติดเครื่องครับเพื่อไปหมายที่2ครับ
เร่งอีกเร่งอีก
นี่ครับลูกมือกำลังเร่งเครื่องครับ
พอเดี๋ยวค่อยเบาด้วย เลี้ยวมันแหละเลี้ยวไปนู้น
นี่ครับ ไตคิงเราสตาร์ทเครื่องครับ ลูกทีมก็รอเร่ง
เร่งไปเร่งไปเร่งไปเร่ง
รอเดิน
พาไป
อนาคต ไตเรือครับ เราจะไปหมายไหนนี้
ไปเลย
ไปไหนนี้
หมายที่สอง
หมายที่สองเราจะไป ล่าอะไร ล่านก ใช่ไหม
แล้ว
ล่านกล่านก
ไปนู่นเหรอ
อะไรนะครับ วันนี้มีเรือตกปลาออกมาตกปลาหลายลำเลยนะครับ ดูไตเราครับไตเรา ยกมือสู้ๆหน่อยไต สู้ๆครับโอ้ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่หมายที่สองกันเลยนะครับ ไปรอชมผลงานหมายที่สองกันเลยครับ เมื่อท่านมันจะไปอีกเลย
ครับตอนนี้ครับพี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ด อัดแล้วครับ
ป่าไม้อ่ะ
ปลาอะไรกันมันดึง ตัวเรา อะไรกันมันดึงโป้มืออยู่ หรือว่ารุดอะไรวะ
นัดไม้อ่ะ
เดี๋ยวมันโดนมันโดน
ไม่น่ารุด
เลยนะโอ้
บอกว่ามันติด ปูนั่นไปเลย
อะไรไม่
นี่เดี๋ยวตอนกินอะไรนั้นโดน
เรียกว่าเบาจังนะ
หรือว่าก้าไปหมด
ตัวเล็กหรือเปล่า
ไม่ละไม่ล่ะ
ข้าวว่า
เออไอ้เนี่ยบอกซ้ายเบาจัง
ได้มากินไหมจ๊ะ
เก็บเลยเก็บเลย
ว้าวว้าว
ว้าวครับว้าว ว้าวครับพี่น้องมาช่วยกันนะที่ว้าวนะที่ครับ
อ๋อรู้
จุง เออจุงจุงจุง
บอกมา มันจะไม่กิน
ทำไมมันออกอ่ะ
ครับ
ก็ออก
ดูหน้าครับดูหน้าครับผมซื้อกันแบทครับว้าวนะที่ครับ มีตัวเดิมจ้ะ
ฮะ
มีตัวเดิมจ้ะ
เออ
เดี๋ยวมันเข้าฮับพี่เบอ
อาจารย์ดาวตาดิ
อ๋อ นี่เนาะ
นะครับตอนนี้ครับตาเบิร์ดครับ ได้อัดแล้วครับ อินทรี
เป็นเด็กเลี้ยงหมาจังเลย
ขออีก
ตัวแรกของวันครับ
เนี่ย
อินทรี
เอาไป
เต็มเปียกเลย
โอ้ครับ ออกกัดเราจะได้ออก YouTube แล้วครับ
เปียก
โอ้ยสี่
ปล่อยไผ่เรื่อยก็ได้
สุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
ครับมันนะครับ
มัน
ครับ โอ้ครับ น้องหม่อนครับ ไปออกัส จุ่มไว้นิดนึงแล้วปลาเดี๋ยวมันให้ย้ายมัน เอาลงไปนิดนึงอ่ะ ได้ที่เกี่ยว โอ้ยน้องหม่อนรอทำงานแล้วครับ อุ้ยอุ้ย วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับเป็นลมนะครับ แต่ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ไตคิงเนาะ
กินแบบนี้แล้วกิโลกินแบบนี้ก็ทำแบบนี้นานเลย
ไม่บอกว่ากินวันนี้นะ โอ้ครับอินทรีตัวที่สอง ของทริปนี้ครับน้องหม่อนครับน้องหม่อน ไตคิงคนเดิมนะครับ
ทุแล้วครับทุแล้ว
ทุแล้ว เอาเลยครับบาหมอนทำงานแล้วครับ วันนี้เปลี่ยนหน้าเตครับจากมือจิกมาเป็นใต้ร้อยครับ กัปตันว่าไงครับสุดยอดเลยทำมือยังไงก่อน สู้ๆโอ้โหเอาเรามาดูปลากันต่อนะครับ
ยังอยู่ไหมอะมัน
บ่าวม่อนครับบ่าวม่อนครับ
ใส่เร็วจังวะ ไม่ตะคอวะ
นู่นวิ่งครับ
ไม่ตะคอ
เอา
เราไปตรงนี้อยู่
โอ้โหวิ่งเล่นครับ
เออปลาด้วยปลาจ้า
อินทรีครับลูกอินทรี
เข้าลูกมาเลย
ครับอินทรีครับ ตัวที่3ของทริปนี้ครับ ดูครับเพราะชาวบ้านเขารู้ว่าอินทรีเข้าครับ เรือเต็มไปหมดครับเรือเต็มไปหมดครับ
ตัวเล็ก
วันนี้มีเรือตกปลาประมาณ เกือบ30ลำนะครับ ได้เล่นกันทุกลำเลยนะครับ
กินลึกตัวนี้
ไต่เราครับวันนี้เมาเรือใช่ไหมไต่
ไก่แมนนี่ครับ
ไต่บอกว่าสู้ไหมสู้ไหม
ดูตอนนี้ไก่นี่
สู้ไหม
โอ้
สู้โอเคครับ
กินกลืนเลย
ทริปนี้เอากี่วิวครับไต่
5 ล้านวิว
บอกหน่อย ถ้ามาตกปลาที่สายบุรีมากับเรือใครครับ
มากับเรือสายคิง
โอเค
ดูกันนะ
เอ๊ะ
ดูสเต็ปการจิกครับ ของปลาเบิร์ด หน้าดำก็เครียดครับตอนนี้
ไม่จับสักครั้งเลย
ดึกเกือบ1 วันเต็มๆแล้วครับ ไม่มีเฉียวเลย เหยื่อลังหนึ่งแล้วครับเปลี่ยน หมดไป ครับตอนนี้ครับโรเบิร์ตจัดอีกแล้วครับอินซีครับ
เกะกะไตดังไตไงเว้ย ไตไงนอนเกะกะเว้ย ไตไง
เอามาขึ้นมาใส่กัน
ไม่ฟื้ไม่ฟื้ไปได้ไปได้
เอาไป
ไม่ค่อยหมดเอาขึ้นมา
มันป้านกันอยู่ มันป้านกันอยู่เข้าใจไหม นั่น มาแล้วต้องมาแล้ว นะกิ้ง
เกะกะไตไงเว้ย ระวังข่าวทองอ่ะ
ไปจะถึงแล้วครับไปถึงแล้วครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เบื่อไตไง
ใส่ซองใส่ซ้ำครับไม่ใหญ่ ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นพอ
เปิดเสียงเปิดนั่นเลย
ป่าเบิร์ดกับป่าเบิร์ด อาจอินซีมาอีกตัวครับตอนนี้
อ๋อจอมันดับใช่ไหม
ก่อน
แตะที่หนึ่ง สุดยอด
เบิร์ดกับป่าเบิร์ด ดูไซส์ปลาครับ
อ่า
แตก
โอ้โห เดี๋ยวตีลงไปขึ้นรถ
ที่ จะตีขึ้นก่อนกัด
มันติดลายนี้ด้วยจับไม่ได้ นางเงือก แน่รังเกียจ
ตอนนี้ครับ ไตของเรากำลังรับประทานอาหารมื้อเช้านะครับ
ไตหิวแล้ว
ไตหิวแล้วครับ
หลังจากที่นอนทั้งวัน
ใช้พลังงานไปเยอะนะครับหลับไปเยอะหลับไปทั้งวัน ขณะนี้ก็ ตี 2:30นี่ครับเรามาดู การกินปลาหมึกสดๆตกจากทะเลนะครับ โดยโปรหมอนครับหมึกสดๆตกจากทะเล
มีรสชาติ
มีรสชาติยังไงบ้างครับหมึกสดๆตกจากเลครับ
หอมจะได้หอม
โอเค
ร้อยร้อยร้อยครับ
ร้อยร้อยร้อยครับ เรามาดูผลงานครึ่งวันวันนี้ครับ ผลงานนะครับ วันนี้4หางนะครับอินทรี4หางนะครับ เดี๋ยวหางที่5ที่6กำลังจะตามมานะครับ ตอนนี้เริ่มร้อน ขอหยุดพักสักแป๊บ
ข้าวก่อน
พักกินข้าวกันก่อนนะครับ ตอนนี้ คนที่น่าสงสารสุดก็คือไตใหญ่ครับ เป็นไงบ้างครับไต
หลังจากที่
อร่อยใช่ไหม
เก็บเรี่ยวแรงไว้เยอะ
<laughs> นอนไม่หลับเมื่อคืนได้ข่าวว่านอนไม่หลับใช่ไหม อยากจะมาเพื่อ ทำ YouTube ใช่ไหม โอเค รอชมผลงานไตกัด
ไปกัด
เอา เร็วหนึ่งสองสาม
งดบอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
มาสรุปผล
มาสรุปผลงาน
ตกปลา
ตกปลา
สายบุรี
สายบุรี
กับเรือ
กับเรือสายคิง
ไอคิง ผลงานได้นกกี่ตัวครับ
4 ตัวครับ
4 ตัวครับเดี๋ยวดูผลงานนะครับ อินทรี4 ตัว ฝากติดตามช่อง
ฝากติดตามช่อง Dekwat Fishing ด้วยนะครับ
กดไลค์
กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณครับ
โอเค